วันนี้จะพาทำข้าวเหนียวมะม่วงกันนะคะ นี่เฮาได้บักม่วงในสวนออกมา อยากกินข้าวเหนียวบักม่วง อันนี้อุปกรณ์ของเฮาก็เตรียมพร้อมนะคะ ข้าวเหนียวสวยๆ น้ำตาล งา มะม่วง ใบเตย ใส่กะทิ เกลือ น้ำตาล ตีน้ำตาลกับกะทิให้ละลาย เปิดไฟ ประมาณส่ำนี้เฮาก็ปิดไฟ เฮาสิบ่ให้กะทิฮ้อนจนแตกมันเนาะค่ะ เดี๋ยวจะไม่อร่อย จะไม่อร่อย ตามด้วยน้ำกะทิ ฝาไว้ ปิดไว้ 20 นาที เฮาก็สิมาคนอีกเทื่อหนึ่ง ปิดไว้ 20 นาที เฮาก็สิมาคนกลับด้านข้าวอีกเทื่อหนึ่ง ได้ 20 นาทีแล้ว เฮาก็สิมากลับด้าน พลิกอีกรอบ พลิกกลับด้านอีกรอบก็เรียบร้อย ปิดฝาเรียบร้อย แล้วก็โรยงานิดหน่อย ถ้าไผบ่มักงา แพ้งาก็บ่ต้องใส่นะคะ เรียบร้อย ข้าวเหนียวมะม่วง หน้าตาข้าวเหนียวมะม่วงของเฮาค่ะทุกคน ข้าวเหนียวมะม่วงของเรา มื้อนี้สิพาเฮ็ดข้าวเหนียวบักม่วงกันนะคะทุกคน มะม่วง